เมื่อ 141 ปีที่แล้ว จอมพลเรือสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระราชโอรสองค์ที่ 33 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมาลมารศรี พระอัครราชเทวี ทรงประสูติเมื่อวันพุธที่ 29 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2424 เข้ารับการศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ จากนั้นทรงเสด็จไปศึกษาวิชาการทหารที่ประเทศเยอรมนี ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงจบหลักสูตรวิชาการทหารด้วยระดับคะแนนยอดเยี่ยม ทรงได้รับประกาศนียบัตรชมเชยพิเศษจากสมเด็จพระจักรพรรดิไกเซอร์วิลเฮมที่ 2 เป็นกรณีพิเศษ ระหว่างที่ทรงกำลังศึกษาวิชาการทหารอยู่นั้น ได้รับการบรรจุเข้าประจำกรมทหารรักษาพระองค์ที่ 4 ในสมเด็จพระนางเจ้าอัลกุสตา พระบรมราชชนนี เมื่อทรงเสด็จกลับประเทศไทย ทรงเข้าดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบก ผู้บัญชาการกรมทหารเรือ เสนาบดีกระทรวงทหารเรือ อุปนายกสภากาชาดสยาม เสนาบดีกระทรวงกลาโหม เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย อุปนายกสภาป้องกันพระราชอาณาจักร ประธานอภิรัฐมนตรีสภา เสนาบดีสภา และผู้สำเร็จราชการรักษาพระนครจำนวน 3 ครั้ง โดยได้ทรงมีพระกรุณาธิคุณในการวางรากฐานการจัดระเบียบหน่วยงานของกองทัพเรือ ทรงปฏิบัติราชการในกองทัพเรือเป็นเวลานานถึง 17 ปี พระองค์เจ้าบริพัตรทรงได้รับการขนานพระนามเป็นพระบิดาแห่งดนตรีไทย ด้วยพระปรีชาสามารถทรงเครื่องดนตรีไทยได้หลายชนิด และทรงพระนิพนธ์บทเพลงไทยสำคัญไว้หลายบทเพลง นับว่าเป็นพระองค์แรกที่เรียนรู้และแต่งเพลงไทยสากล โดยการเขียนเพลงเป็นโน้ตตามหลักสากล เช่น เพลงมหาฤกษ์ เพลงมหาชัย เพลงถอนสมอ และพระองค์ทรงได้ปรับปรุงวงดนตรีสากลของกองดุริยางค์ทหารเรือ จนสามารถบรรเลงเพลงประเภทซิมโฟนีได้ดี เป็นที่ยอมรับมาจนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2475 คณะราษฎรเข้าเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง เกิดความระแวงว่าพระองค์จะเป็นภัย เนื่องจากทรงเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ที่มีพระบารมี สนองราชการแผ่นดิน กำกับดูแลในตำแหน่งสำคัญหลายกระทรวง และเพื่อไม่ให้ประชาชนคนไทยต้องสู้กันเองจึงได้ทรงสละโดยทรงยอมเสด็จจากสยามไปพำนักอย่างประเทศอินโดนีเซีย พวกเราประชาชนคนไทยจึงเห็นในความสำคัญและมรดกของพระองค์ท่านที่ได้ทำไว้ให้กับประเทศชาติ เพื่อเป็นการยกย่องเทิดพระเกียรติให้กับพระองค์ท่าน กองทัพเรือจึงได้กำหนดให้วันที่ 29 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันบริพัตร